สวัสดีพี่น้องที่รัก การมีใครสักคนหนึ่งนะ รักเรามากเหลือเกิน มันทำให้เรามีความสุขไปได้ทั้งชีวิตเลยเทียวละพี่น้อง เราสมโภชพระหฤทัยศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของพระเยซูเจ้า ด้วยเหตุผล2ประการพี่น้อง ประการที่1คือหัวใจของพระเยซูเจ้า ทรงเป็นต้นแบบของหัวใจมนุษย์ในองค์พระเยซูเจ้า ที่พระองค์ทรงเป็นพระเป็นเจ้า เสด็จมารับสภาพมนุษย์อย่างพวกเรา พระองค์จึงทรงเป็นทั้งมนุษย์และพระเป็นเจ้าในพระองค์เอง ในส่วนที่ทรงเป็นหัวใจมนุษย์นั้น พระเยซูเจ้าทรงมีหัวใจมนุษย์ที่สูงส่งเลิศเลออย่างหาที่สุดมิได้ ในท่ามกลางพวกเรามนุษย์ทั้งหลาย พระองค์ทรงทำให้ความเป็นมนุษย์ที่แสนจะบกพร่องต่ำต้อยไปเสียหมดทุกเรื่องทุกอย่างนี้ ได้มีบุญที่จะมีเกียรติสูงส่งขึ้นมาบ้าง เพราะความดีที่พระองค์ทรงมี ในขณะที่ทรงมารับสภาพมนุษย์อย่างพวกเรา เพราะหัวใจมนุษย์ที่มีอยู่ในพระองค์นั้น ได้ชิดสนิทเป็นเนื้อเดียวกันกับพระเป็นเจ้าพระบุคคลที่สอง ที่ทรงเป็นพระวจนะของพระเป็นเจ้า ซึ่งจะหาหัวใจดวงใดในหมู่เรามนุษย์ที่จะมีโอกาสใกล้ชิดพระได้ถึงเพียงนี้ เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แล้วพี่น้อง แต่ในองค์พระเยซูเจ้าที่ทรงเป็นตัวแทนของเรามนุษย์ กลับทำให้การชิดสนิทกันระหว่างหัวใจมนุษย์กับหัวใจพระเป็นเจ้า กลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในหมู่มนุษย์ของเรานี้จริงๆ เพราะด้วยเหตุผลประการนี้เรามนุษย์ทุกคนที่แสวงหาความศักดิ์สิทธิ์ด้วยการยอมใช้ชีวิต เป็นเนื้อเดียวกันกับพระเยซูเจ้า มีความชิดสนิทกับพระองค์ด้วยกิจการหลายอย่างต่างๆนานา จะด้วยการมาขอรับศีลล้างบาปเพื่อให้ผลของการไถ่บาปของพระองค์ เข้ามามีส่วนในชีวิตของเราที่ได้สู้อุตสาห์พยายามทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงสอน นั่นคือ 1. การแสดงความรักในชีวิตของตัวเราเองที่พระให้เราต้องมาเผชิญกับความตกต่ำในโลกแห่งบาปกำเนิดของเราแต่ละคน ที่ไม่เหมือนกันนี้น่ะ ต่อให้ใครต้องเจอเรื่องอะไร เขาก็จะพยายามสุดความสามารถที่จะยอมรับชีวิตนั้นๆของตนด้วยใจยินดี แม้จะอ่อนแอผิดพลาดสักกี่ครั้งกี่หน ก็จะพยายามเริ่มต้นใช้ชีวิตอย่างมีความเชื่อมั่นในพระใหม่เสมอ นี่เป็นเครื่องหมายประการที่หนึ่งของการกลับใจอย่างแท้จริง เพื่อเข้ามาหาพระเยซูเจ้า แสดงว่าเราเนี่ยได้เข้ามาเป็นเนื้อเดียวกันกับพระเยซูเจ้าแล้ว เป็นการขอรับผลของการไถ่ของพระองค์ และสอง การแสดงความรักต่อเพื่อนพี่น้อง ที่ต่างคนต่างก็ต้องพยายามไปรักชีวิตของตนที่พระให้มาเกิดอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์เช่นนี้ แล้วก็ไม่มีใครทำได้ดี เหมือนเราที่ก็ทำได้ไม่ดีอยู่ทุกลมหายใจเช่นนี้ด้วย เมื่อต่างฝ่ายต่างยังทำได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นทุกคนจึงกลายเป็นคนที่อ่อนแอ เผลอไผลที่จะย้อนกลับไปไม่พึงพอใจในชีวิตที่ต้องทนรับอยู่นี้เสมอเนืองเนือง และเมื่อต่างคนต่างตกต่ำอ่อนแอไปอย่างนั้น เขาจึงกลายเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ที่จ้องแต่จะเดินเข้าหาคนอื่นเพื่อห้ำหั่นทำร้ายกันอยู่ในโลกที่อ่อนแอนี้ และเพราะเราต่างคนต่างจะต้องกลับใจจากการเป็นคนอย่างนั้นกันให้ได้ เพราะฉะนั้น ในการที่จะต้องกลับใจกันอยู่เสมอของพวกเราแต่ละคนในการกลับใจนั้นแท้จริง เราจึงต้องหันกลับไปคืนดีต่อกันให้ได้อยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในยามที่คนอื่นยังกลับใจไม่ได้ คนที่กลับใจได้ก่อน จึงต้องเข้าอกเข้าใจและให้อภัย คนที่ยังกลับใจไม่ได้ ความเข้าอกเข้าใจ ที่ ต่างคนต่างก็ผลัดทำผิดพลาดกลับใจกันไม่ได้นั้น แล้วคนที่กลับใจได้ก่อนก็ต้องไปเข้าอกเข้าใจและให้อภัยคนที่เขายังกลับใจไม่ได้ก่อนนั่น จึงเป็นเครื่องหมายประการที่สอง ของการกลับใจแท้จริง เพื่อพิสูจน์ว่าเราต้องการจะรับผลของการไถ่จากพระองค์อย่างจริงใจ พี่น้องที่รัก จากความพยายาม ที่จะเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าเช่นนี้ ทำให้ หัวใจที่อ่อนแอบอบช้ำของเรามนุษย์ จึงเข้าไปชิดสนิทเป็นเนื้อเดียวกันกับหัวใจของพระเยซูเจ้า แล้วก็ในเมื่อ หัวใจของพระเยซูเจ้านั้นน่ะได้ชิดสนิทเป็นเนื้อเดียวกันกับพระเป็นเจ้าพระบุคคลที่สองที่ทรงเป็นพระวจนาถ ของพระเป็นเจ้า และเพราะหัวใจที่อ่อนแอ บอบช้ำของเรามนุษย์ได้ไปชิดสนิทกับหัวใจของพระเยซูเจ้า ด้วยหนทางสองประการดังที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนั้น ดังนั้น หัวใจที่อ่อนแอบอบช้ำของเรามนุษย์ จึงพลอยมีวาสนา ที่จะชิดสนิทเป็นเนื้อเดียวกันกับพระเป็นเจ้าพระบุคคลที่สอง ที่ทรงเป็นพระวจนาถ ของพระเป็นเจ้าพร้อมกันไปด้วยนั่นเอง เรา ต้องขอขอบพระคุณพระเยซูเจ้าเป็นอย่างยิ่งเลย ที่ทรงทำให้เรามีบุญสูงได้ใกล้ชิดพระเป็นเจ้าถึงเพียงนี้ นี่เป็นเหตุผลประการที่หนึ่ง ที่เราสมโภชพระหฤทัยศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของพระเยซูเจ้าพี่น้อง เหตุผลประการที่สองที่เราสมโภชพระหฤทัยศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง ของพระเยซูเจ้า ก็คือ หัวใจของพระเยซูเจ้านี้ เป็นหัวใจมนุษย์ที่สุดแสนจะวิเศษกว่าหัวใจมนุษย์คนไหนในโลกใบนี้ ที่ทรงมีความรักต่อเราแต่ละคนได้อย่างเหลือล้น โดยที่ไม่มีขอบเขตใด จะมาขวางกั้นความรักของพระองค์ต่อเรามนุษย์ได้เลย พี่น้องที่รัก พ่อถามจริงๆนะ ถ้าพี่น้องทราบว่ามีคนที่รัก เรามากเหลือเกิน รักเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไร ทำอะไรให้เราได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งตายเพื่อเราก็ยังได้ พี่น้องจะไม่รู้สึกดีเป็นพิเศษหรอกหรือ ที่มีคนรักเรามากมายถึงเพียงนี้ แน่นอน เราต้องรู้สึกดีอย่างแน่นอน ถ้าชีวิตหนึ่งเราได้มีคนที่รักเราอย่างที่สุด เราย่อมสุขใจไปได้ตลอดชีวิตของเราเลยพี่น้อง มีคนที่รักเราอย่างที่สุดแม้แค่เพียงสักคนหนึ่งเท่านั้นนะพี่น้อง เรามีความสุขไปจนตายอะ นั่นแหละ ความรักที่หัวใจของพระเยซูเจ้าทรงมีต่อเรามนุษย์ทุกคนมากมายเหลือล้น ถึงเพียงนี้นี่แหละ คือเหตุผลว่าทำไม เราถึงอยากจะสมโภชหัวใจดวงนี้ของพระเยซูเจ้ากันนัก เพราะความรักของพระองค์ ทำให้เราสามารถจะมีความสุขไปตลอดชีวิตของเราเลยนั่นเอง แม้คนทั้งโลกเขาจะไม่รักเราก็ตาม ก็นี่ไม่ใช่ความรักของคนธรรมดาธรรมดาทั่วไปที่ไหนล่ะพี่น้อง แต่เป็นความรักของพระเป็นเจ้า ที่ทรงมาเกิดเป็นมนุษย์ และรักเราด้วยความรักอย่างที่เรามนุษย์เหมือนกับพระองค์ รักเราด้วยความรักอย่างที่เราเป็นมนุษย์ เหมือนกับพระองค์เทียวนะพี่น้อง แล้วเราจะไม่มีความสุขอย่างเหลือล้นที่ถูกคนที่เป็นพระ รักเราถึงเพียงนี้ได้อย่างไรกันเล่า จริงไหมพี่น้อง ก็ขอพระอวยพรนะ